โป๊ปงานเข้าแล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าดาราโดนบ่อยนะคะพี่ยาย่าหญิงล่าสุดก็โดน
แฮ็ก ใช่นะคะ
ต้องเปลี่ยนใหม่
แล้วก็ของเอมี่มรกตนี่เอามาทัน
ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันแบบบางคนแบบโดนแฮ็กไปเดี๋ยวกลับมาทำใหม่ก็ได้แต่มันเสียความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าภาพหลายภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แบบในคือมีคนติดต่ออยู่หลายคนน่ะ แล้วพอโดนแฮ็กไปอะไรอย่างเงี้ยแฮ็กไปแฮ็กไปไม่ธรรมดาไปลบรูปของเขาออกอีก
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องมา
เหมือนกับที่พี่โป๊ปโดนเนี่ย
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไปนั่ง follow ใหม่เพื่อนๆกันอีกนะคะแล้วพี่โป๊ปโดนแล้วรู้สึกยังไงบ้างจะมีการแบบว่ามีการไปแฮกคือหรือว่าจะมีการแบบว่าเรียกร้องหรือจะมีการตรวจสอบอะไรไหมเพราะว่ารูปคู่ที่เราเคยถ่ายคู่น้องมิวมันหายไปอ่ะ
น้องมิวนิษฐาเนี่ยบางรูปแบบ
โอ้
exclusive บางรูปแบบว่า
ค่ะ
ลงเป็นรูปภาพที่อุตส่าห์นั่งวาดให้ แต่ดันมาลายหายไปเพราะมือแฮกโดนไปนะคะ
ค่ะ
ไปฟังพี่โป๊ปบนยาว
ค่ะ ตัดมือเลยไหมคะพี่ตัดมือแฮกเลยไหมคะมันเป็นมือแฮกเราก็ตัดมือเลยไหมคะพี่
จะดีไหมคะ โอ้โหโหดนะ ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อันหนึ่งพระเอกพี
ครับ
การเขาบอกพระเอกปอเรื่องเยอะอัพค่าตัวมางานสาย
อ๋อ
เออ
เป็นคนมาตรงต่อเวลามากเลย แล้วก็ไม่เรื่องเยอะด้วยง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอันเนี้ย
ค่าตัว
อัพค่าตัวเหรอ ค่าตัวเนี่ยมันก็ขึ้นไปตามเวลาของมันแหละอ่ะฮะ
แสดงว่ามีการอัพจริงใช่ไหมคะ
ก็จริงครับก็ขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้ว่าไม่ได้ขึ้นแบบเป็นเยอะมากขนาดนั้นนะก็
อัพเพราะอะไรคะเพราะว่าตามเวลาหรือกระแสความฮอตของคุณชาย
เรียกเข้าไปเท่านี้แล้วเขายอมอ่ะก็พูดตามตรงนะก็เราก็เรียกไปปกติแล้วเขาก็จ้างเรามานะเราก็ไม่ได้ว่าเรียกแล้วเขาต้องมาขอต่อแบบกันสุดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่งั้นคนจะมองว่าเป็นเราแน่ๆเพราะเราเอาค่าตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็อัพค่าตัวปกตินะก็ไม่ได้อัพอะไรเยอะแยะก็อาจจะใช่
เราคะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้สึกยังไงก็ เฉยๆก็อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเราเราก็เนี่ยเราก็ตอบไปตามนี้ก็คือไม่เคยมาสายก็ตรงต่อเวลา
แต่เราไม่เคยเรื่องมากแบบ
ไม่เคยเรื่องมากให้ทำอะไรก็ทำอืม
อ่ะมีอีกอันหนึ่งพระเอกพีชอบเล่น sex phone อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขอตอบแล้วกันเพราะว่าไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
อ่าอ่าฮะ
แต่รู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงอะ
sex phone เหรอก็คุยโทรศัพท์ป่ะ
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เขาถามข่าวกันอย่างนี้นะก็ตลกดีเออ
เคยมีคุยใครโทรมาแบบไป sex phone ใส่เราหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีใครจะกล้ามาโทรไม่ค่อยเจอโรคจิตนะเออปกติไม่ค่อยเจอโรคจิต
อ่ายืนยันว่าไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
แต่รู้จัก
รู้จักสิแหมใครไม่รู้จัก sex phone เหรอ <laughs> แก่ป่านนี้แล้ว
เขาบอกว่าอินสตาแกรมเราโดนแฮ็กใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ อันนี้ก็โดนแฮ็กจริงๆครับก็คือ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันมาแฮ็กไปนะฮะลบรูปไปหมดเลย น่าจะ2 อาทิตย์ได้แล้วมั้งครับอาทิตย์2 อาทิตย์ได้แล้ว
password เราจำง่ายเหรอคะหรือยังไง
ไม่หรอกเขาบอกว่าถ้ามันจะแฮ็กจริงๆก็คือแฮ็กได้นะฮะไม่เกี่ยวกับ password ง่ายหรือยาก
รู้สึกเสียใจไหมคะหรือแค้นหรือยังไง
ตอนแรกก็เหวอเหวอแต่ตอนนี้ผมก็เฉยๆอ่ะก็คือก็ดีไม่เล่นละขี้เกียจอะไรประมาณนั้น
ไม่เล่นแล้วใช่ไหมคะ
กะว่าจะไม่เล่นแล้วกะว่าจะไม่เล่นแล้วเพราะว่าไม่ขี้เกียจเล่นแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ในอินสตาแกรมเหรอคะ
ก็ทำอะไรไม่ได้อะครับก็
น้องมิวน้องมิว
อ๋อกับน้องมิวเหรอไม่หรอกเฉยๆผมเฉยๆก็คือก็มันเกิดขึ้นแล้วเราจะไปเครียดก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เรา save รูปไว้ในเครื่องหมดแล้วเลยไม่กลัว
ใช่เวลาเราลงรูปเนี่ยเราต้องมีรูปอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเก็บไว้ดูยิ้มยิ้มคนเดียว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แสดงว่าเรา
ล้อเล่นนะ
จิ้นในเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงกับมิวนี่เป็นพี่น้องกันครับ เขินนะครับไม่เขินนะไม่เขิน
ก็อาจจะมีรูปของเราเยอะหรือเปล่าคะ
ก็มีเท่าที่เราเคยลงอ่ะแหละครับแต่ผมเป็นคนไม่เคยถ่ายรูปไม่ค่อยถ่ายรูป
ถ้าแฟนๆเรียกร้องให้สร้างไอจีขึ้นมาใหม่นะโอเคไหม
ก็เนี่ยที่ว่าลังเลอยู่เพราะแฟนคลับจริงๆเพราะว่าตัวใจจริงอะผมไม่อยากเล่นแล้วก็คือ ก็เฉยๆเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ว่าถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าจะเล่นเนี่ยคงเป็นเพราะแฟนคลับเพราะเขาอยากให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
Do you have any plan in China for this year?
อยากโดนพี่โป๊ปด่าจังเลยพี่โป๊ปขาพี่โป๊ปด่าคนเป็นบ้างไหมคะถ้าเป็นหนูโดน
ไอ้มือแฮกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นพี่โดนน่ะโอ้
ค่ะ
ยาว
ถ้าเป็นหนูก็ตัดมือแล้วเนี่ยมาแฮกได้ไหมแล้วพี่เอมี่
คือกบอ่ะคือกบโหดกว่าพี่ปะ
เออโหยว่ะ
สมมติพี่แค่บอกพี่ด่าเขานี่บทจะจับเขาตัดมือใครมาแฮกของนางโดนแน่นะอุตส่าห์สร้างมา
เออ โอ้ ใช่อุตส่าห์สร้างมาแล้วคือบางครั้งแล้วกว่าจะตาม follow แล้วบางครั้งไอ้สำคัญดีมันตรงที่รูปเงี้ยอย่างที่เราเคยไปนงไปนี่มาบางครั้งภาพนั้นเราไม่มีในมือถือแต่เราใส่ใน
มาลบเราหมดน่ะ
IG ไว้แบบดูกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เคยไหมเวลาที่เราอัพไอจีปุ๊บภาพที่เราแต่งเสร็จเราก็ลบทิ้งไงเพราะเราก็ไม่อยากให้มันมาคาอยู่ในเครื่องเราเยอะปรากฏว่าพอแบบนี้หายไปทั้งยวงเอาที่ไหน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ เราก็เสียดายมันเป็นภาพความทรงจำกันแล้วนึกขู่พี่โป๊ปเขาคงเสียดายแหละแต่ว่า
โดยเฉพาะกับมิวนิษฐาใครก็เสียดาย
ไม่เป็นไรเขาก็เล่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ว่า
อย่าลบรูปทิ้งคือแม้แต่ลงไปแล้วเดี๋ยวเผื่อมันขาดมันหายไปจะได้เอามาลงใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่า
โดยเฉพาะคนสำคัญนะ
ใช่แต่ว่าเราดีนะไม่เราไม่ได้เป็นดาราส่วนมากจะโดนแฮกจะเป็นพวกดารา
ใช่ที่มียอดแบบ
ตัวใหญ่ๆเชอร์มาอะไรอย่างเงี้ยโดนไปก็แบบโหแต่นางออกมากรึ๊ด
follower แบบเยอะๆ แล้วตอนนี้แบบคือดาราเนี่ยเขากำลังแบบก้าวสู่ล้านล้านล้านกันหมดแล้วของผู้หญิงที่ล้าน3คนก็จะมีอ้ำพัชราภาไปที่1
กรึ๊บเลย ค่ะ ค่ะ ชมพู่